สวัสดีครับผมกลับมาอยู่ที่ Unbox นะฮะ และรีวิว ซึ่งตัวนี้คือ Rodeo Sonic โครง MS กล่องจะเก่านิดนึงเพราะว่ามันหาแทบไม่ได้แล้วนะฮะ ซึ่งงงมากที่อยู่ดีๆ ที่ว่า Magnum กับ Sonic โครง MS อยู่ดีก็หายากเฉยนะฮะ หายไปหมดเลย ที่ญี่ปุ่นก็หาไม่ได้งงมาก ทั้งๆที่มันก็คือรหัส1 18622 นะครับ แต่ว่า Spring Ad กับ Tiger Double X ยังหาได้เรื่อยๆนะฮะ ซึ่งงงมากที่ Sonic กับ Magnum อยู่ๆมันก็หายไป ผมไปได้มากล่องเก่านิดนึง ก็ไม่นิดอะโทรมไปเยอะเลยนะครับ ก็นั่นแหละ พอดีว่ามันเป็นของรุ่นพี่ที่เขาไปเอามาหานะฮะ แล้วก็อนุญาตให้ประกอบได้ เราก็จะ service ด้วยการประกอบซะเลยนะฮะ ภายในกล่องมันมีอะไรบ้าง ก็จะมียางเล็กนะฮะ ยางเล็ก แล้วก็โครงแบบสวิตช์เขี่ยนะครับ แล้วก็ล้อเล็กสีตามสไตล์ Sonic นะฮะ ก็คือประมาณเขียวเลมอน แล้วก็ body ของ Rodeo Sonic ซึ่งออกแนวขาวมุก จะไม่ขาวจั๊วแบบแมกนัมนะฮะ ถ้าหาแมกนัมได้ก็เดี๋ยวจะเอามาอีกนะฮะ โครงพาสีดำนะครับ ชุดเฟือง MS น่าจะรู้กันอยู่แล้ว แล้วก็สติกเกอร์นี้นะฮะ ตรงนี้มีทำสีไหม ตัวนี้จะมีทำสีแค่จุดที่เป็นไอเนี้ย ตัวปีกตรงนี้ ซึ่งผมคิดว่าผมจะไม่ทำนะ ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ เพราะมันไม่ได้เด่นอะไรมาก ปีกมันก็ซ่อนอยู่ใต้ body อีกทีนะฮะ ประมาณนี้ ตรงนี้มีเพิ่มเติมว่าถ้าอยากใส่พวกกันชนหลัง Super X อาจจะต้องตัดบางส่วนด้านหน้าบางส่วนออกนะฮะ ประมาณนี้ แต่อันนี้เราคือ ประกอบธรรมดาทั่วไปคงไม่ต้องตัดอะไรนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งดูตอนประกอบ เพราะว่าผมมีคลิปการประกอบโครง MS แยกไว้ต่างหากอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไปหาดูได้ใน playlist ของ mini 4 Wheel Basic นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัว body เอ้ยไม่ใช่ตัวโครง MS นะฮะ ส่วนวิธีการประกอบก็อย่างที่ผมเคยพูดแล้วในหลาย ๆ คลิปนะครับ ที่มีการประกอบและรีวิวรถ นั่นก็คือการประกอบโครง MS นั้นอยู่ใน playlist ของ mini 4 Wheel Basic นะฮะ ฉะนั้นการประกอบโครง MS จะไม่มีการประกอบให้ดูสดนะฮะ ยกเว้นไลฟ์สดเท่านั้นนะฮะ ส่วนนี้ก็คือ body เดี๋ยวเราจะมาติดสติกเกอร์กัน อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้จริง ๆ มันทาสีดำใช่ไหม แต่เอาเข้าจริงพอประกอบเสร็จตรงปีกแทบจะมองไม่เห็นจุดที่เป็นสีดำเพราะว่าตัวนี้มัน บางไว้มิดเลยนะฮะ ก็เลยบอกว่า สีไม่ต้องทาก็ได้นะสีดำเนี่ย เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราจะมาแปะสติกเกอร์กันนะครับ ว่าออกจะสวยงามขนาดไหนนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับสติกเกอร์นะฮะจะบอกว่าติดยากโคตรเลยโดยเฉพาะส่วนเว้าตรงเนี้ย นะ ยากมากยากมากยากจริงๆ มันเป็นสติกเกอร์ส่วนโค้งและเนื่องจากว่า มันเป็นส่วนเว้าใช่ไหม พอมันเป็นส่วนเว้าของ body ก็เลยเวลาจะติดสติกเกอร์ให้มันเรียบมันยากยากมาก ถ้าสังเกตดูใกล้ๆอาจจะมีตำหนิเลยนะฮะ เพราะว่าผมดึงเข้าดึงออกจนขาดเลยเนี่ย นิดนึงนะฮะ ก็แนะนำว่าต้องใจเย็น แล้วก็ส่วนไหนที่มัน มีรอยยับก็คืออย่าพยายามฝืนเยอะไม่งั้นขาดนะฮะ นี่คือข้อเสียนะครับ ผมว่า Sonic FMA ว่ายากแล้วนะ เจอตัวนี้ไปยากกว่าเดิมอีกนะ ก็ไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะฮะ ประกอบเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตาม สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ แล้วก็ ขอบคุณไวรัส mini4wd สปอนเซอร์หลักของเรานะฮะ จำหน่ายอะไหล่รถทามิย่าเลือกชมเลือกดูเลือกช็อปได้ ใครทักไปทางเพจบอกว่ามาจากช่อง White Cat ก็ได้ส่วนลดอีก 15%นะครับสำหรับเพจไวรัส mini4wd นะครับ หรือว่าใครอยากใช้ coin ใน Shopee ก็ไปใช้ coin ได้เหมือนกันนะฮะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ